กราบสวัสดีครับพี่น้อง ชาวไร่ชาวนาพ่อค้าคหบดีเมธีนักปราชญ์ราษฎรอันเป็นที่เคารพรัก ทุกๆท่านครับ ครับมื้อนี้ผมชุมพร นามบุตรดีครับ มานำเสนอ รถเกี่ยวข้าวคูโบต้านะครับเป็น รุ่น DC60 นะครับเป็นรุ่นรองกระสอบครับพี่น้องครับเอกสารครบนะครับ คันนี้จดทะเบียนปี 2555 ครับพี่น้อง นะครับเป็นปีคศ 2010 เครื่องดีเกียร์ดีแท็กดีทั้งสองเส้น รูปร่างภายนอกอะ พอเบิ่งครับธรรมดาดอกเนาะ นะครับ เครื่องดีบ่มีไอครับเครื่องบ่เคยแกะ มาทดสอบให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องที่เอาไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ เอกสารครบนะครับรถคันนี้ รถเกี่ยวข้าว DC60 ปั๊มแฮงนะครับ อยากเอาไปใส่ไปสอยครับพี่น้อง หรือว่าสิเอาไปค้าไปขายกัน สนใจโทรมาครับ 062-825-5750 ครับมีเล่มชุดโอนครบด้วยครับ พี่น้องสนใจโทรมาครับ ปั๊มแฮงครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวารวดเร็วคล่องแคล่วนะครับรถรองกระสอบ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเด้อพี่น้องเด้อฝนมาแล้ว มือดื้อคือมาแล้ว ใกล้สิฮอดฤดูกาลเก็บเกี่ยวแล้วครับ คุณนะครับพี่น้องฟ้าฝนก็ได้แหล่ปื้อๆมา เป็นยังบุญยังคุณเนี่ยเถอะฟ้าฝนก็ได้ ตกลงมาให้พี่ให้น้องได้ขอได้เกี่ยวได้กินได้ทานข้าวน้ำซ้ำปลาเนาะพี่น้อง เอาอย่าได้รถเกี่ยวโทรมาครับพี่น้องครับ 062-825-5750 นะครับ ราคาเว้าจากันได้ครับบ่แพงครับพี่น้อง รถเกี่ยวรองกระสอบนะครับ ขอบคุณพี่น้องผู้ติดตาม สุผู้สุคนนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ เอายกล้อมา